1 นาที 2 วิอย่างเงี้ย3 วิอย่างเงี้ยอุ้ยพี่มันตรงไปนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย สะกิดไก่นะพี่บอกนะสะกิดไก่สะกิดไก่นี่คือมอบตัวนะ แต่ฉายามิดอย่าลืมนะฉายามิดอย่าลืมกันนะ เตือนแล้วนะกูเตือนมึงแล้ว <laughs> พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง แม่งหัวแข็งแรงกันทุกตัวเลยยกเว้นกูเนี่ย <laughs> ถอดเกาะถอดเลือดได้ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ถอดฮิวด้วยก็ดีนะ โนฮิวอ่ะ โหยด่านนี้ทรพีชิบหาย ไลน์วิ่งกูอยู่ไหนเนี่ยเอวิ่งยาวๆเลยอย่างเงี้ยโอ้ยด่าน รับรองแตกกันตาย2-2บวกไก่ได้นะ2-2บวกไก่ได้นะ
มาแล้ววิ่งไหนดีเนี่ย อ๋อ
เฮ้ยอยู่เกิดอยู่เกิดพีเตอร์พีเตอร์อยู่เกิดพีเตอร์
กูไปเชื่อ2-2บวกไก่ได้นะ2-2บวกไก่ได้นะ
กองโดดกองโดด
ดูเวลากันด้วยนะ
เอ้าจะฟันดิพีเตอร์ผมเอง
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อมันไม่มีพักไม่มีพวกมันไม่มีพักไม่มีพวกกูเป็นไก่
ทำไมพี่ทำแบบนี้
โอ้ยมีคนโดบด้วย
อยู่ฐานพี่อ่ะไวบนไวบนเตอร์ไวบนพีเตอร์
ไอ้นี่มันเล่นขี้โกงเว้ยเห็นไหมไอ้ด่างแง้งอ่ะถ้าไก่ปานีเนี่ยถ้าไก่ปานีนี่คือแบบ
ฟันดิฟันดิผม
ฟันเลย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 อย่าปานีอย่าปานีเป็นไก่
อย่าขี้โกงเนี่ย
ใครขี้โกงมึงอะขี้โกงเขามึงอะ
ขอได้หน่อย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 ครับขอได้หน่อยไปด้วยคน
<laughs>
ยิ่งชอบเดินติดอยู่
เจอต่อ เจอต่อ ทำไมกูวิ่งช้าจังวะ อ๋อเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่ดีที่สุดดีกว่า
เฮ้ยก้าวไม่ทำงานเลย มามอบเลย
ฆ่าใครได้ฆ่าเลยอย่าปานี้อย่าปานี้
ปินเตอร์ร้องเพลง
เฮ้ย
ใช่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 
ปินเตอร์ร้องเพลงแล้วเสียงเหมือนสกูปี้ดูนะ
ใช่
ขายกันซะแล้ว
โอ้มอส
ไปแล้ว
มอสไม่ถามเลยถามเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะวิ่งเอ๊ะ
เป็นแฟนมา3 ปีเห็นร้องครั้งฟังสองครั้งสองครั้งเอง
ใช่ส่วนมากไม่ค่อยร้องหรอกร้องค้าง
ไดโนเสาร์แมว
โอ้โห
ไปแล้ว
59บวกไก่นะ59วิบวกไก่อะ
เดี๋ยวก่อนนะใครพามาโอ้โหดีเจ็บ
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยอย่าปานี้อย่าปานี้จำไม่ได้หรอกใครเป็นใครสามไก่สามเนี่ยเล่น120วินะ
กลางกลางพี่วิ่งไปกลางหน่อย
หาเลยหาเลย
เยเนียนวะเยเนียนวะ
วิ่งสิข้างหลังข้างในตัวนึงอ่ะ
โอเคพี่กินดูพี่
คนเนียน
ไป ลากไก่กัน
เอาดิเลย
ไก่ล่า วิพี่หวานเก็บไปก่อนแล้วหนึ่ง หวานเราด้วย หน่อย
อย่าพามาให้เห็นนี่
กูไม่เชื่อ
วิ่งลายไหน